Hello.
คงจะเคยรู้จักลุงพันธ์ของเราแล้ว ซึ่งลุงพันธ์เนี่ยเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมากๆ และวันนี้นะฮะลุงพันธ์จะมาเล่าเรื่องที่สามของเขาในการเล่าเรื่องให้เราฟังกันนะฮะ สวัสดีครับลุงพันธ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณเจ
โอ้ยเสียงดังฟังชัดเลยลุงพันธ์อ่ะลุงพันธ์เรื่องกระสือมาได้ยังไงกับลุงพันธ์เนี่ย
ครับ เอ่อ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ ต่างจังหวัด ช่วงนั้นผมยังอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีครับ
อ่าลุงพันธ์อยู่สระบุรีครับผม
ครับผมแล้ววันนั้นอ่าพอดีอาสะใภ้อาผู้หญิงอ่ะ เขาเขามีอาการคล้ายๆว่าเหมือนจะคลอดลูกเหมือนว่าเจ็บท้องจะคลอดลูก มันเป็นช่วงหัวค่ำหัวค่ำ แล้วทางอาผู้ชายก็เลยไปตามหมอตำแย หมอตำแยก็คือเป็นคนที่สูงอายุหน่อยเป็นผู้หญิง
อือหือ
เขาก็อ่า เขาก็มาที่บ้านแล้วก็ก็ก็คืออ่ะมาดูมาดูแล้วก็รออยู่ประมาณถึงว่า สี่ห้าทุ่ม อาผู้หญิงก็ยังไม่ยอมคลอด หมอตำแยก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วก็เลยบอกว่าทางบ้านไว้ บอกอาผู้ชายทางบ้านไว้ถ้าเกิดว่ามันเจ็บท้องหรืออะไรก็ให้รีบไปตามก็คือสมัยก่อนหมอตำแยจะต้องเดินมานะครับก็คือเดินมามืดๆค่ำๆถ้าเกิดว่าบ้านไหนจะคลอดลูกหรืออะไรไม่ว่าจะตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนอะไรยังไงก็คือจะต้องเดินลัดนากันมา
อ่ะ
มันไม่มีรถครับ
งั้นแปลว่าคือสถานที่ที่ลุงพันธ์อยู่เนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้เจริญมากก็คือไม่มีรถลาไม่มีถนนก็คือก็ต้องผ่านเดินกันเองมีมอไซค์ยังครับสมัยนั้น
ใช่ มันมันมีแต่ว่ามอไซค์ก็หาที่บ้านก็มีแต่ว่าช่วงนั้นมันมันอ่าคือมันเกี่ยวข้าวแล้วมันยังไม่ได้ขุดนา
อ่า
คือเขาจะอ่าเขาจะต้องขุดนาเป็นทางเกวียนอ่าสำหรับเอาข้าวหรือทางรถช่วงนั้นเขาจะขุดแต่ว่าบังเอิญช่วงที่น้าคลอดลูกเขายังไม่ได้ขุดคันนาออกเป็นถนนครับ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าถนนอ่าถนนทางเดินคนน่ะมันมีแต่ว่ามันอยู่ไกลบ้านมันเข้ามาไม่ถึงเราจะใช้วิธีเดินตามหัวคันนาครับ
มี ครับ อ่าฮะนั่นแปลว่าเดินตามหัวคันนาไปหาหมอตำแยก่อนแล้วหลังจากนั้นหมอตำแยเนี่ยก็เดินมา
ใช่ครับ
หาที่บ้านลุงพันธ์อ่าฮะ
ครับผม ครับครับ
ครับ อ่ะเดินมา
แล้วแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็อ่าก็เดินไปส่งหมอตำแย
อืม
ปรากฏถึงเช้าอาผู้หญิงก็ยังไม่คลอด
ครับ
ผมก็ไปโรงเรียน
อืม
พอตอนเย็นๆก็มาถึงบ้าน อาคลอดแล้ว
ครับ
เห็นเขาเอาใส่อ่ากระด้งอ่ะเขาเรียกกระด้งอ่ารู้จักกระด้งไหมครับ
รู้จักกระด้ง กระด้ง ผี
อาฮานานะและ
ผีกระหัง
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันใหญ่นะ
<chuckles> อา ๆๆกระด้งตาก อา กระด้งตากเนื้อ อะไรอย่างงี้ อา
ใช่ที่ที่เขาหาปลาขายตามกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ครับ อา ๆ ตากปลาสลิด อย่างงี้ อืม
อ่า แล้วก็ผูกเชือก
ครับ
ผูกเชือกสี่สายแล้วก็เอาไปห้อยไว้บนขื่อ
อืม
แล้วก็เอาเด็กนอนในกระด้ง
อ๋อ ทำเป็นเปล
มันมันมันเขาเขาเรียกว่าอยู่ไฟยังไม่ยังไม่ใช่เปยังไม่ใช่เปอันนี้เป็นเด็กเกิดใหม่
เอาใครอยู่ไฟครับ เอาเด็กอยู่ไฟเหรอครับลุงพันธุ์
ใช่ใช่
อืม
อยู่ไฟพร้อมกับแม่กับแม่เขา
อะฮะ ๆ ๆ
นะอยู่ในห้องอยู่ในห้องพร้อมกับแม่เขาแล้วในบ้านน่ะ
ครับ
มันก็จะมีอ่าเตาเตาฟืน
อืม
หาฟืนมาจุดมาสุมไว้ให้ฟันเนี่ยมันลมทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ในห้อง
ให้ ให้ ให้ควันใช่ไหมครับ?
ใช่ฟันฟันไม้ฟันฟืนเราเนี่ยแหละครับสมัยก่อนเขาใช้แบบนั้น
อะฮะ อา อา ๆ ๆ คุณลุงพูดไม่ชัด ให้ฟัน อ่า ให้ควันให้ให้ควันมาเนาะ
ครับ อ่าควันควันครับควันควันที่ควันที่เป็นฟันฟืนนะครับ
<laughs> อา ๆ ผม ผมล้อลุงเล่น ผมล้อลุงเล่น <laughs> อาให้ควันมา
ครับผม
อือฮึ
อ่าแล้วก็เอาเด็กอะเอาเอาเด็กนอนไว้ไว้ในกระด้งอ่าอ่าคือสูงกว่าแม่นิดนึง
อืม ครับ ครับ
ส่วนแม่ส่วนอาผู้หญิงก็นอนอยู่บนเตียง
อะฮะ
แล้วเขาก็จะใช้เออเขาเขาจะใช้อะไรไอ้กระติกน้ำร้อนเมื่อสมัยก่อนที่เป็นยางอ่ะครับเป็นยางสีอ่ะ
เป็น ถุงน้ำร้อน
ใช่ใช่ใช่น่ะเขาก็จะเอาวางทับไว้ที่ไว้ที่หน้าท้องอ่ะ
อา ไว้ที่ท้องอะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วอ่ะน้าอาผู้ชายอ่ะพอพอพอทำอ่ะพอเขาจัดการอะไรเรื่องเสร็จเขาก็ไปตัดไม้ไผ่
อืม ครับ
ต้นไผ่เราเนี่ยแหละครับพอดีหลังบ้านน่ะมันปลูกต้นไผ่ไว้เยอะ
ครับ
ก็ไปตัดเอาไอ้กิ่งที่มันแห้งๆแล้วก็มาล้อมรั้วไว้หมดแล้วครับไอ้รั้วตรงไหนที่มันเป็นรูที่มันเป็นช่อง
อืม ครับ
ก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมามามาแซมมาแซมคือไม่ให้มีช่องเลย
อืม
สมัยก่อนเขาเมื่อสมัยเมื่อสมัยผมเป็นเด็กนะ
ครับ
มีความเชื่อว่า กระสือมันมันสามารถที่จะเข้ามาตามช่องหรือตามทางเดินที่มันเป็นรูเป็นที่มันเป็นช่องเป็นอะไรได้ที่มันไม่มีหนาม
อ๋อ หมายถึง เดี๋ยวนะ ลุงพันธุ์กำลังบอกว่า ไม้ไผ่ที่เอามาวาง ๆ ๆ เนี่ย คือรู้อยู่แล้ว คือตั้งใจจะเอามากันกระสืออยู่แล้วใช่ไหมครับ?
ใช่ครับแล้วก็จะต้องเอาที่มีกิ่งก้านเล็กๆเยอะๆนะครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นป้องๆนะไม่ใช่เป็นป้องๆเหมือนที่เขาตัดมาเผาเผาข้าวหลามนะครับต้องเอากิ่งเล็กๆเยอะๆนะครับเอาปลายๆมันน่ะ
อ๋อเออๆๆ อา เหมือนให้มันมีหนามมัน ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่เพราะเขาเชื่อกันว่ามันสามารถที่จะกันกระสือได้
อะฮะ ๆ อา ไม้ไผ่เนี่ยนะ อือฮึ ๆ
ครับผม
ครับผม แล้วยังไงต่อครับ
อ่าไอ้กระสือเนี่ยมันมีเสียงล่ำลือมา
อะฮะ
ว่าเดี๋ยวว่าถ้าบ้านนู้นคลอดลูกบ้านนี้ก็จะเห็น
อือฮึ
มันก็จะไปบ้านไหนคลอดลูกมันจะไป
อือฮึ
แล้วตอนนี้ตอนเช้านี่ชาวบ้านเขาก็จะพูดกันปากต่อปากผมก็ได้ยินทุกครั้ง
ครับ อืม
แต่ผมก็ไม่เคยเห็นว่าไอ้กระสือไอ้กระสือจริงๆตัวเป็นๆน่ะหน้าตามันเป็นแบบไหน
เออ ครับ
ก็คือเคยดูหนังก็มันมีหัวมันเป็นผู้หญิงอาจจะผู้หญิงที่มีอายุหน่อย
อืม
อาจจะหน้าตาเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแล้วมีไส้มีพุงมีแสงไฟ
อือฮึ
ผมก็จินตนาการไปเป็นแบบนั้นนะครับว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น
ทุก ๆ คนก็จินตนาการแบบนี้อยู่ และตอนนี้ผมก็ยังจินตนาการอย่างที่ลุงพันธุ์ว่าอยู่ อา และจริง ๆ มันเป็นยังไงลุงพันธุ์
จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ
เออ อะฮะ
พออ่าพอไปทำรั้วทำอะไรเสร็จ
ครับ
คือล้อมรอบเลยคือแบบไม่มีที่ช่องว่างแม้กระทั่งประตูทางเข้าก็ยังต้องเอาไปแซมไว้ครับแล้วก็ปิดประตูแน่นหนาคือปิดประตูทุกช่องเลย
อืม ครับ
ปรากฏว่าคืนนั้นดึกๆหน่อย
ครับ
ปกติถ้าใครคลอดลูกแถวบ้านผมหรือทุกบ้าน
อืม
ผู้ชายจะไม่ยอมนอน
ครับ
ก็คือจะต้องนั่งเฝ้าเดี๋ยวผีกระสือมันจะมา
อื
แล้วคืนนั้นดึกๆผมนอนบ้านผมเป็นสองชั้นครับแล้วอาผู้หญิงก็อยู่อาอยู่ชั้นต่ำกับผมนะแต่ว่าผมก็นอนนะนอนอ่านอนไกลอยู่เขาหน่อยแล้วอาผู้ชายเขาก็จะอ่านอนเรียงๆเฝ้ากันอยู่เต็มบ้าน
ม ครับ
ปรากฏว่าคืนนั้นดึกๆผมนอนดูไอ้ชั้นชั้นชั้นล่างแล้วตอนนี้มันจะเป็นช่อง
อืม
แสงไฟครับมันเข้าแสงไฟเดี๋ยวผมจะอธิบายแสงไฟให้ฟังนิดนึง
ครับ
มันอ่าถ้าถ้าถ้าคุณเจเคยเห็นไอ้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 ที่ไล่ยุงไหมครับ
ไล่ยุงเป็นไฟสีม่วง ๆ
ใช่ใช่เป็นเขาอาจจะเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าอะไรก็ตามแต่นั่นแหละครับแสงแบบนั้น
อาๆครับ เป็นแสงแบบมัว
หรือไม่ก็นึกนึกย้อนไปอีกที
ๆนัว ๆ อย่างเงี้ยเหรอ? อะฮะ
ครับผมนึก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 ย้อนไปอีกทีเหมือนไฟที่เขาไล่เอาไว้ล่อแมลงนะครับที่เขาติดตามใช่นั่นนะเป็นสีแบบนั้นครับแต่ว่า
แมงดา อา อาไฟล่อแมงดา ว่างั้นเถอะ
แต่ที่ผมเห็นนี่
อืม
มันเป็นแสงสีเขียวครับแสงสีเขียว
อะฮะ
สีเขียวคล้ายๆเขาเรียกสีเขียวอำพัน
เขียวอำพัน
แต่มันไม่สว่าง
ครับ
ครับแต่มันไม่สว่างเหมือนหลอดนีออนเรานะครับก็คือเหมือนเหมือนที่เราใช้จุดดักยุงนะครับแสงมันจะเรืองๆแบบนั้น
อา แสงนวล ๆ ไม่ได้ ไม่ได้แทงตาแสบตา
ใช่แสงนวลๆแสงนวลๆไม่แสบตาไม่เข้าตา
ครับ
เต็มใต้ถุนบ้านเลยใต้ถุนบ้านผมนี่สูงมากแสงนี่มันเขียวทั้งบ้านเลยครับใต้ถุนบ้านน่ะ
อือฮึ
พอเห็นเท่านั้นผมก็แบบคือใจสั่นแล้วก็คิดว่าผมเนี่ยเห็นเป็นคนแรกที่ไหนได้พอผมลุกไป
ครับ
อาผู้ชาย สองคนอยู่ที่บ้านรวมทั้งผม
ครับ
แล้วก็ลูกอาผู้หญิงหมายถึงว่าอีกคนนึงนะไม่ใช่ลูกคนที่คลอดลูกนะครับ
อะฮะ
มีเด็กมีผู้ชายอยู่ด้วย พอผมจะไปเรียกเขาเขา
ครับ
ตื่นวิ่งลงกันมาหมดแล้วลงใต้ถุนบ้าน
อา
ลงใต้ถุนบ้าน ผมก็วิ่งตามเขามาว่าเขามาทำอะไร
อือฮึ
เขาไปฟ้าสุ่มไก่ครับ
ครับ
สุ่มไก่นึกออกเนาะ
ครับ ๆ เป็นสุ่ม อา สุ่มไก่ นึกออกครับ นึกออก
ใช่
อือฮึ
ไปฟ้าจุ่มไก่
อือฮึ
แล้วทีนี้ไอ้แสงสีน้ำเงินเนี่ยที่มันสว่างเป็นดวงกลมๆเนี่ยครับลูกเท่าๆบาทพระเนี่ยดวงกลมๆคล้ายๆว่าเกือบอ่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกว่านั้น
ครับ
มันเป็นอ่ะมันเป็นแสงแบบเป็น คือตรงนั้นอ่ะมันจะ เขียวแล้วตอนนี้มันก็เหมือนแสงสว่างคล้ายๆอืมอะไรอ่ะ ก็คือแสงมันอ่ะสว่างทั่วตะถุนน่ะ
อืม ๆ ครับ แสงสว่าง ว่างั้นเถอะ
นาอาตนินารวมทั้งผม
ครับ
น้านี่วิ่งไปเอาสุ่มไก่มาก่อน
อะฮะ
แล้วก็เปิดประตูทางบ้านทางหน้าบ้านออกไป
อืม
แต่ไอ้ผีกระสือตัวไอ้ดวงไฟที่ผมเห็นน่ะมันไม่ได้ออกคือมันเข้ามาทางไหนตอนไหนผมไม่รู้
ครับ
แต่มันมาสว่างใต้ถุนบ้าน
อืม
แต่อีตอนออกนี่เห็นครับมันลอยออกไปนอกเหนือจากที่เราเอาหนามไผ่มากั้นไว้มันลอยสูงกว่าหนามไผ่
อาๆ
สูงกว่ารั้วบ้าน
ครับ
แล้วผม อาผู้ชายแล้วก็รวมทั้งลูกอาที่ผู้ชายก็วิ่งไล่ตามกันไป
ครับ
เชื่อไหมครับไอ้ดวงไฟเนี่ยมันอยู่บนหัวเรา
อืม
ไอ้แสงสีเขียวๆนี่แหละครับมัน มันวาบ แล้วก็หายไป
อือฮึ
แล้วมันจะไปโผล่อีกทีประมาณก็ห้าหกเมตรถึงสิบเมตรแล้วมันก็จะวาบขึ้นมาอีกทีแบบนี้
อะฮะ
ถ้ามันลอยไปตามทางคนเดิน
ครับ
ไม่ไม่ได้ลัดเลาะไปตามป่าตามเขาหรืออะไรเลยไปตามหัวคันนาตามคนเดินพวกผมนี่พร้อมทั้งอาอาก็วิ่งไล่เอาสุ่มครอบ
ครับ
ไล่เอาสุ่มครอบ
อืม
ยิ่งยิ่งยิ่งวิ่งยิ่งไล่ก็เหมือนมันยิ่งไปไว
ครับ
ผมจะย้อนให้ฟังอีกนิดนึงที่เอาสุ่มไปเอาเอาสุ่มไปเนี่ยเอาสุ่มไล่ครอบมันเนี่ย
ครับ
ทางต่างจังหวัดบ้านผมเชื่อกันว่าอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ
อืม ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครเห็นผีกระสือ
อืม
เอาหนามหรือเอาสุ่มหรืออะไรก็ได้ไปครอบมันหรือไปจับมันได้
ครับ
จะเรียกร้องแก้วแหวนเงินทองจากมันมันจะหามาให้
อ๋อ อันนี้คือ
ส่วนตัวผม
ความเชื่อ
ส่วนตัวผมไม่เชื่อครับยังไม่เชื่อจนทุกวันนี้ผมยังไม่เชื่อ
ครับ อืม อือฮึ เดี๋ยวนะ
แต่ที่น้า
ครับ ทั้ง
แต่ที่น้าเอา
ครับ
ครับ
ลุงพันธุ์ตอนนั้นน่ะ ลุงพันธุ์เนี่ยเห็นแค่ดวงไฟ ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้เห็นผม หรือมันไม่มี
ไม่มีครับ
มันมีแค่ดวงไฟเหรอ?
ไม่มี ครับผมกระสือจริงๆมันจะเป็นแค่ดวงไฟสีเขียว
เป็นแค่ดวงไฟล้วนๆ
ดวงกลมๆ
เลย ไม่ได้มีไส้ห้อยหรืออะไรเลย
ไม่มีครับผมหน้าตาอะไรไม่มีไม่มีเห็นอะไรทั้งนั้นเป็นแค่ดวงไฟสีเขียวอัมพันนะครับคล้ายๆสีสีเขียวอัมพันมันมีแค่นี้จริงๆครับมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราเข้าใจเลยครับ
อ้าว แล้วมันมาเอาอะไรอะ มันมาเอาดวงจิตเด็ก หรือว่ามันมากินเด็ก หรือมันจะทำอะไร
ใช่ก็คือถ้าบ้านไหนออกลูกเนี่ยไม่รู้มันรู้ได้ยังไงมันจะมาเกือบทุกบ้านครับเขาว่ามันจะมากินลกเด็กอะไรประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ แล้วถ้าใครไปจับได้ด้วยความเชื่อของที่ลุงพันธุ์ได้ยินมาเนี่ย มันจะหาแก้วแหวนเงินทองมาให้ ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับน้าก็เชื่อเต็มร้อยแต่ทุกวันนี้ผมยังไม่เชื่อเลยครับแต่น้าทางนะฮะแต่ทางต่างจังหวัดผู้ใหญ่เขาเชื่อกันแบบนั้น
อะฮะแต่ อะฮะ แต่ลุงพันธุ์เนี่ยยืนยันว่าลุงพันธุ์เนี่ยเห็นดวงไฟแดงวาบแดงวาบ เอ๊ย เขียว สีเขียววาบวาบวาบ
ครับผม
วาบไป แล้วคนที่บ้านลุงพันธุ์บอกว่าสิ่งที่เห็นเขียวๆอะ นี่มันคือกระสือ อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับผมอันนี้เห็นกันทั้งบ้านเลยแต่ไอ้ผีตัวเป็นเป็นวิญญาณไม่มีใครเห็นแต่ไอ้กระสือนี่เขาเตรียมตัวเขาไม่หลับไม่นอน
ครับ
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
อือฮึ
ก่อนวิ่งไล่ไปตามท้องนานะครับตามตามหัวคะนานะพอวิ่งพอเห็นว่าจะใกล้ๆหน่อยก็เอาสุ่มไล่ครอบสุ่มไล่ไปตลอดทางครับ
ๆ เออ แล้ว แล้วผมงงว่าเขาก็ลอยได้ ไอ้ดวงไฟเนี่ยเขาลอยได้ แล้วทำไมเขาไม่ ไม่ลอยลัดคันนาไป แล้วจะมาให้ จะมาลอยตามคันนาทำไม
นั่นนะสิครับเห็นข่าวข่าวที่เขาล่ำลือกันว่าเจอกระสือตรงนู้นเจอกระสือทางนี้ทางนั้น
อะฮะ
ทั้งทีวีทั้งนู่นทั้งนี่ออกอยู่ตามป่าตามเขา
ครับ อะฮะ
แต่ที่ผมเห็นจริงๆก็คือประสบการณ์ของผมจริงๆรวมทั้งอาทั้งน้าเห็นกันหมดมันเป็นแสงสีเขียวผมขอยืนยันตรงนี้เลย
ครับ
สีเขียวแสงอำพัน
อืม
ก็มันก็ไปตามหัวคะนาลอยไปลอยไปก็วิ่งวิ่งคราวนี้มันก็เหนื่อยมันก็ยิ่งไปไกลแล้วแสงมันมันไม่ได้วาบวาบวาบเหมือนในหนังนะครับก็อย่างที่ผมเล่าตอนแรก
ครับ อือฮึ
ว่าตรงนี้ไปอีกประมาณสี่ห้าหกอ่าห้าห้าหกเมตรถึงสิบเมตรมันก็จะวาบอย่างนี้อีกแล้วก็ดับไป
ครับ อืม
แล้วลอยไปสม่ำเสมอนะครับระดับเดียวสม่ำเสมอแต่ลอยอยู่คล้ายๆ อ่า ถ้าถ้าความสูงก็ถ้าความสูงผมกะประมาณเอาก็คือใกล้เคียงอะนะก็คือถ้าผู้ใหญ่ยืน
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเอามือเนี่ยเอามือเนี่ย
สุดมือ
สองมือครับสุดมือสองมือ
สอง สอง เท่าตัวเลย อย่าง อย่างผม
ครับผม
ร้อยเจ็ดสิบ นี่ขึ้นไปประมาณ อะ สอง เมตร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  ประมาณ สอง เมตร สามสิบ สอง เมตรครึ่ง อย่างเงี้ยเลยเหรอ?
ประมาณนั้นแหละครับประมาณกะประมาณเอานะก็คืออาจจะใกล้เคียงอา
ครับ
ขาดเกินก็นิดหน่อยก็คือมันลอยอยู่ระดับนี้
อือ ๆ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 
แล้วพอวิ่งไปวิ่งกันไปจนเหนื่อยแล้วก็ไกลด้วยนะครับแล้วอ่ะ
ครับ
พอจะสุดซอยมันจะมีถนนตัดเหมือนตัวเหมือนตัว
อืม
วี อ่ะเหมือนตัว วี อ่ะเข้าใจไหมครับเอ้ยเหมือนเหมือนตัวตัวตัว
ครับผม
L ตัว L
อะฮะ
มันจะเป็นทางสามแพร่ง
ครับ
แล้วช่วงตรงนั้นมันจะมีป่าเยอะ
อืม
ดวงไฟมันจะหายไปในในบริเวณนั้นแต่ไม่รู้หายไปไหน อยากจะตามให้ถึงบ้าน
ครับ
แล้วอยากจะจับตัวให้ได้
อะฮะ
มันไปสุดอยู่ตรงนั้นจริงๆครับ
แล้วมันก็หายไปเลย อย่างเงี้ยเหรอลุงพันธุ์
ครับผมหายไปเลย แล้วก็เดินหอบกลับบ้านกันพร้อมทั้งสุ่มไก่กระสือก็ไม่ได้เหนื่อยอีกต่างหากครับ
เออ ครับ <laughs>
นี่มันคือเรื่องจริงครับเรื่องจริงที่ผมเอามาเล่าแล้วก็เล่าในการ
เออ ครับ
ในรายการแรกรายการนี้แล้วก็ไม่คิดที่จะไปเล่าที่ไหนกลัวคนเขาจะหัวเราะเยาะเย้ยเอา
เออ ๆ ลุงพันธุ์ ผมถามอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
มันเป็นไปได้ไหมลุงพันธุ์ว่า สิ่งที่ลุงพันธุ์เห็นเนี่ย มันอาจจะเป็น สัตว์ชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แบบ
รู้ยังไงก็ไม่ใช่สัตว์นะครับมันมีแค่ดวงไฟแล้วทางบ้านก็ยืนยันว่านี่คือกระสือผมก็เชื่อแบบนั้น
แบบหิ่ง เออ ครับ หรือ
มันลอยครับมันลอยมันลอยลอยแล้วก็แล้วก็แสงนี่จะว่าเป็นจังหวะด้วย
ครับ แต่ถ้าผมเห็น
แล้วก็ลอยอยู่เหนือหัวเรา
เออ คือผม ผมก็แบบยัง ยังสงสัยเรื่องผีกระสือเนาะ เพราะว่าจริง ๆ เนี่ยผมเคยได้ยินอย่างที่ลุงพันธุ์พูดมาทั้งหมดเลยว่า กระสือที่ ที่ ที่จริง ๆ แล้วเนี่ย ที่เขาเจอกันจริง ๆ ที่มันเป็นตัวจริงเนี่ย มันเป็นแค่ดวงไฟ
ดวงไฟที่ผมเห็นดวงไฟแต่เป็นสีเขียวสีเขียวสีเขียวอำพัน
เออ อาพูด พูดแบบลุงพันธุ์เปี๊ยบเลย ครับผม
ครับผมสีเขียวอำพันครับ
อะฮะ
ถ้าผมไม่เห็นกับตาผมจะเล่าไม่ถูกแล้วคนอย่างผมเล่าเรื่องโกหกไม่เป็น
อืม
คือถ้านอกเรื่องนี่ผมไปไม่เป็นเลยครับแต่ถ้าถามในประเด็นนี่ผมตอบได้
คือถ้าเป็นเรื่องจริงจากสิ่งที่เราประสบมาเนี่ย เราจะพูดได้แบบเหมือนเดิมทุกครั้ง เอางี้ดีกว่าเนาะลุงพันธุ์เนาะ
ถูกต้องให้ผมเล่าร้อยครั้งผมก็เล่าเหมือนกันทั้งร้อยครั้งครับ
อา อะฮะ แล้ว แล้วลุงพันธุ์มันมีเสียงไหมครับ กระสือเนี่ย ได้ยินเสียงมันบ้างไหม?
ว่า ไม่มีครับไม่มีเห็นแต่แสงไฟไม่ได้ยินเสียงอะไรแม้แต่ก๊อกแก๊กเดียวครับ
อ๋อ ไม่มีเสียงอะไรเลย มีแต่เสียง มีแต่แสงไฟอย่างเดียว
เงียบมากครับมีแต่ความเงียบครับ
ไม่มีแบบเสียง
วิ่งไล่ตามก็วิ่งไล่ตามก็เห็นแต่แสงไฟแล้วก็ลอยสม่ำเสมอไป
อะฮะ ๆ ๆ แล้วระหว่าง
นี่คือชีวิตฮะ
ระหว่างที่เราตามเขาไปเนี่ย มัน <tsk> มันมีอะไรที่เราแบบ สังเกตอีก อย่างอื่นอีกไหมลุงพันธุ์?
ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยคือตาเนี่ยจ้องมองแต่ดวงไฟว่ามันจะไปทางไหนแล้วมันจะไปแวบตรงไหน
อือฮึ ๆ ๆ
อ่ะฮะคือตาทางเดินนี่ไม่ต้องมองครับมองแต่ไอ้แสงไฟวิ่งไปก็ขนลุกไปไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ
ครับ
กลัวครับแต่ก็อยากจะรวยครับ
<chuckles> อยากจะได้แก้วแหวนเงินทอง ถ้าเราไปครอบมันได้
ใช่
ใช่ไหมลุงพันธุ์
ใช่มันความเชื่อเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแถวบ้านผม
เออ ๆ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณเจอกระสือนะครับ อย่าไปกลัวมัน ครอบมันเลย เออ แล้วเรา แล้วเราจะต่อรองมันยังไง พอเราครอบมันแล้วอะลุงพันธุ์
อันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆคืออย่างไงก็ขอให้จับมันได้ก่อน
อืม อย่าไปหนีมันเนาะ
ต่อต่อไอ้ข้างไอ้ไอ้เหตุการณ์ข้างหน้านี่ผมยังผมยังไปไม่ถึงผมเล่าไม่ถูกใช่ผมเล่าไม่ถูก
ยังไม่เคยลอง เออๆ เออๆ
ครับผม
ๆเข้าใจเลย ๆ เออ ๆ ๆ ของอย่างนี้นะครับ ไม่เจอกับตัวอย่างลุงพันธุ์เนี่ย ก็จะไม่กล้ามาเล่าแบบนี้นะ เออ ใช่ไหมลุงพันธุ์
ครับผมผมยืนยันเลยครับ
อืม ผมบอกก่อนเลย ใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร ลองไปวิเคราะห์
อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนตัวเพราะคนต่อต้านเรื่องสิ่งงมงายเยอะเหลือเกิน
วิจารณาของคุณเอง ใช่ อะฮะ ๆ อันนี้
ผมถึงไม่กล้าที่จะแสดงตัวนี่ครั้งแรกที่ผมเออประสบการณ์ของเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นแล้วเราทำไมไม่เอาประสบการณ์ของเราส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาเราบังคับเขาไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับผม ผมว่าเนี่ย เขาเนี่ยไม่ได้ต่อต้านที่เรางม เขาไม่ได้ต่อต้านสิ่งที่เราเจอหรอก เขาไม่ได้ต่อต้านผี ไม่ได้ต่อต้านตัวละ ตัวอะไรสักอย่างเลย แต่เขาต่อต้านสิ่งที่คนเราเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยไปงมงายกับเรื่องนั้นเองลุงพันธุ์ ความเชื่อเนี่ยมัน
มันไม่งมงายมันไม่ได้งมงายที่คนที่เขาประสบพบเจอมานี่เขาจะรู้
ความ ถูกถูก ครับ
ส่วนคนที่ไม่เคยประสบพบเจอเนี่ย
อืม
เขาจะไม่รู้หรือเขาจะไม่เข้าใจของอ่าหัวอกของคนที่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันเหนือธรรมชาติ
อ่าฮะ
จริงๆนะครับ
ครับ มันเป็นแบบนี้แหละคนเรามันเป็นแบบนี้แหละลุงพันธุ์ฝรั่งนะลุงพันธุ์ดูนะเขาเอาตัวเขาเอาเรื่องเล่าแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเรื่องเล่าอะไรต่างๆนานาที่มันมีตัวอะไรที่มันแบบไม่น่าจะเป็นไปได้บนโลกใบเนี้ยมาเล่าให้ฟังแต่เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเจ๋งว่ะตัวนั้นมันใช่ว่ะตัวนั้นมันโอ้โหเฮ้ยมันมีจริงปะวะกลับมองเขาไม่งมงาย
ครับผม ครับ
ลุงพันธุ์นึกออกไหมแต่สิ่งที่คนไทยมีอยู่ทั้งเรื่องปอบเรื่องกระสือ
ก็ เรื่องไอ้ไอ้ ใช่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 ครับ
เรื่องนู่นเรื่องนี้อ้าวทำไมบอกว่ากูงมงายซะงั้นเพราะมันเป็นเรื่องของคนไทยเหรอเลยบอกว่าเรางมงายบางทีเนี้ยเอาเอาสิ่งพวกเนี้ยมาทำให้เกิดประโยชน์มันก็ทำได้ถูกไหมอย่างที่ผมบอกลุงพันธุ์เมื่อกี้แหละความงมงายเนี่ยที่เขาว่าที่เขาต่อต้านเนี่ยมันคือตัวบุคคลที่งมงายโดยไม่มีสติไม่เชื่ออะไรเลย
ครับผม ใช่ครับ
นั่นมากกว่าที่เขาต่อต้านกันเนาะลุงพันธุ์ถ้าเราเชื่ออืมอืม
ครับผม ผมก็ผมก็ไม่ได้ใช่
ใช่ถ้าเราเชื่อใช่ครับครับ
ไม่ได้ให้ใครมาเชื่อ ก็นอกจากว่าคุณสักวันหนึ่งคุณจะประสบพบเจอกับตัวเองคุณก็จะคือเหมือนคล้ายๆว่าเราจะหายสงสัยในสิ่งที่ไม่เชื่อมาเลยตลอดชีวิต
ต่อ อ่า อ่า